จอกไอ้เหี้ย
ตายได้ไงวะ
สวยมากสวยมากสวยมากซอย
เออ
ดูตัวแรก
น้อง ห่วยกูบอกว่าจะไอ้ซอยกูบอกว่าอย่าพึ่งเขา
โง่ไอ้ควาย เหี้ยมึงเก่งเหรอไอ้ซอยไหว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 
กลางเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตัวเป้าไอ้เหี้ยไอ้ตาไอ้โง่
กูใคร ไอ้เหี้ยกูใครมึงเรียกชื่อกูสิมึงเรียกชื่อกู
ซอยมานี่ดิ
ซอยพี่บอกว่าอย่าไปแหลมไอ้ซอย
มานี่ดิเหี้ยซอย
ว่าสิบตัวสิบตัวสิบเอ็มถูกไหม
ใช่ครับ สิบตัวสิบเอ็ม
เอามังกรได้ไหม
เอามังกรไม่ได้
อุ้ย
อุ้ยล้อเลี้ยว
รู้เรื่อง
เอามังกรไม่ได้ด้วย
ไม่ ไอซอยไหวนะน้องค่อยๆเล่นนะ
ไอ้ใจไหวยังยัง
ได้ได้ได้
กลัว ไม่ได้เล่นหนังเลยอ่ะไอ้เหี้ยเล่นในเพิ่งเล่นในมือถือครั้งแรกด้วยว่ะกลัวว่ะ
ไอ้ยังไม่ได้เล่นโคตรนาน
ไอ้เหี้ยเอ้ย มาเล่นในมือถือได้ทำไงดีวะ เหี้ยกลัวว่ะ พี่มาลีผมกลัวพี่
กลัวเหรอ
กลัวผมกลัว
อย่ากลัวไปเลย
กลัวจริงนะกลัวจริง ไอ้เขือมึงไหวใช่ไหม
เอามังกรได้ไหมเนี่ย
อ้าวไม่มีการเอามังกร
เช็คกลางคนเฉย
ไม่ก็เล่นทุกทีมเอามังกรกันอยู่แล้ว
ร้องร้อง
ร้องอะไร
ร้องร้องดิ
ร้องอะไร
ร้องสิ
Illusory cat's shadow. No need.
อะไรของมึงนายวะ
อะไรของนายวะ
อะไรของนายวะ
ทำอะไร
เฮ้ยนายฟิกเลยเหรอ
ก็ฟิกเกอร์โยก
เจอดีแล้ว
ไอ้ซอยมันไปป่าซอย
ฮะอะไรนะพี่นึงนึง
ซอย มันจะโดน
อะไร
ซอยเอาสวยซอยซอยไหวนะซอยรู้เรื่อง
เฮ้ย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 
สวยมากไอ้ซอยสวยมาก
ไอ้เหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ย
ตายได้ไงวะ
สวยมากสวยมากสวยมากซอย
เออ
ดูตัวแรกชิวๆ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 
น้อง เธอไม่เป็นไรนำอยู่ นำอยู่
ก็นำเลยก็นำไปดิก็ตัวเดียว
ไม่เก่งเหมือนปากเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
พี่ตอนแล้วแล้วแล้วถ้าผมชนะพี่แบ่งผมไหม
เอาเอาไปเลยน้องพี่ยกให้เลยจะได้ตีปืนไม่ใช่หรอน้อง
พี่แบ่งให้ผมโอเคได้ตีปืน
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามึงจะได้ปืนอะไรอ่ะปืนฉีดน้ำเปล่า
พี่ผมจะได้แล้วผมจะได้ปืนอะไรผมจะได้ก๊อกอะไรเงี้ย
เออก็มาเอากับมันเนี่ยพวกหมูสนามเนี่ยเราเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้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 
พวกหมูสนามเนี่ยซอย
ให้มันมาลุมเราเถอะถ้าลุมเราก็เมื่อไหร่ก็นั่นแหละหมดตูด
รู้เรื่องดิ ลุมตอนไหนก็รู้เรื่องมันมันมันก็ได้มาฟาร์มในคลิปตรงกลางกันอะ
สนใจมาลุมไหมครับอยากโดนลุมเว้ย
เอ
ได้ได้มึงฝากดีนะไอ้เหี้ยซอย
อเอาอีกเดียวอีกเดียวอีกเดียว
เอาดิ อ่ะคาบอดด้วยอ่ะ
เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาบอดด้วยอ่ะ
อเฮ้ยซอยซอย
ไอ้เขือ
คาบอดด้วยอ่ะคาบอดด้วยอ่ะ
ใจเย็นๆน้อง เอออะไรอะไร
มาดิ เอาดิเอาพี่ผมดิเอาดิ
อ๋อกูลำนะเอา
เอาดิ
เอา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 
พี่ต๊อดอย่าเล่นโง่ดิพี่ต๊อดอย่าเล่นโง่พี่ต๊อด
เอ้ ยอะไรโง่เฮียอะไรมึงเอาตัวมึงเลยซอยกูไหว
โอ้ผมเก็บให้พี่ตั้งสองสกอร์แล้ว
อ่ะกูก็เก็บให้หนึ่งเหมือนกัน
อ่าไหน
เดี๋ยวกูว่าต้องรอของครบสาระ
เอาเอาซอยซอยดิซอยซอยดิ เอ้ยพอเราหยอกเล่นซอยเอา
เขือเขือกลับมาเขือเขือ
หิวนั่นน่าหิวนั่นน่า
เขือกลับมาเขือ
สวยซอยซอยกูมาแล้วซอยกูรอ
เขือ
support มันข้างหลัง ซอยซอย
มึงหิวเหรอไอเด็กเหี้ยมึงหิวเหี้ยอะไรมึงหิวอะไรมึงหิวอ้อมึงคุยอะไรมาดิคุยอะไรอะคุยอะไรอะมาดิ
อะไรทำอะไรน้องกู ซอยมึงไม่น่าเข้าเว้ยห่วยกูบอก
มาดิ
โง่ไอ้ควาย
อย่าไอ้ซอยกูบอกอย่าพึ่งเข้า
เหี้ยมึงเก่งเหรอไอ้ซอย
ทางเหรอ
ไอ้เฮียเอ้ยบอก
อะไร อะไร
เฮ้ย
อะไร
มึงเหี้ยมึงเก่งเหรอไอ้ซอยเอ้ย
อะไร อะไร
ห่วยไทยซอยเล่นมั่วกูไม่เล่นกับมึงแล้ว
อะไร อะไรเล่นอะไรของ
ตัวทีพี่จะ
เล่นโคตร
มึง
เล่นดีๆ
เดืออะ
มึงทำอะไร
ดิไอ้เฮียดูดูมันด่าฟรีเลย
มึงทำอะไร มึงทำอะไรกูถามมึงสองตัวทำอะไร
The music played, the dance began.
ไอ้ติงตอง เล่นอะไรอะเล่นโง่โง่โลโก้
จะเป็นแพ้
เล่นดีๆดิ
แคนท็อป
มึง
ได้ได้
ไอ้เฮียจะได้เปรียบอยู่จะได้ได้สิบล้าน
เล่นโง่เกิน
ร้องดิโทษเด็กดิตัวตัวมึงเองทำอะไรไม่แค่เดินมาทำอะไรก็ไม่รู้โง่ โง่โซ่โซ่
Illusory cat's shadow.
เอาบ้านไว้นะเดี๋ยวผมฟาร์มแป๊บ
ได้น้อง
คิว
เอาเอามาเอาแม่งนี้เอาแม่งนี้
เอาแม่งนี้แม่งจะฟาวแม่งว่ะ
เอาแม่งนี้สัตว์ฟาร์มเหรอสัตว์มึงฟาร์มเหรอ
โอ้ยเจ็บ
Lives, but only one heart.
เข้าบ้านนะ
มึงเจ็บเหรอไอสัตว์ฮะมึงเจ็บเหรอมึงเจ็บเหรอฮะไอเหี้ยมึงเจ็บเหรอไอสัตว์
เอามึงเจ็บเหรอมึงเจ็บเหรอไอสัตว์มึงเจ็บเหรอ มึงเจ็บเหรอมึงเจ็บไหมล่ะมึงเจ็บไหมล่ะ
โอ้ยเชี่ยซอยแจกไอ้เหี้ย
มึงเจ็บไหมล่ะมึงเจ็บไหมล่ะ
ไอ้ซอยมึงเล่นเสร็จ
มึงเจ็บไหมฮะไอเหี้ย
เจ็บไหมล่ะ
มึงไปออกแก๊งด้วย
โง่
ฮะเอ้า
มึงมึงเจ็บไหมมึงเจ็บไหมเขือเขือใจเย็น
ไอ้เหี้ยชอบแจกไอ้เหี้ย
มึงเจ็บไหม
เจ็บไหมมึงกูถามมึงเจ็บไหม
ไม่ได้แจก เจ็บ
ฮะมึงหนีไหมมึงหนีทำไม
โอ้ยเล่นดีๆดิไอ้เหี้ย
มึงหนีไปไหน
กูขอเสียงหน่อย
ฮะ กูถามมึงหนีไปไหน
ขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
เล่นอย่างไอ้เขือไปเติมเลือดเขือเขือมันมาครึ่งเดียวเขือ
ว่าดูมันด่าเลยเล่นโง่ไอ้เหี้ยอย่างโง่เลย
เติมเลือด
มึงเล่นหาไปไอ้ตอด
ไอ้ซอยฟังนะกูไม่ได้ให้มึงลมมวยนะมึงอยากเล่นมึงเล่นเลยมึงอยากหักหลังลูกพี่มึงก็มึงก็ทำเลยแค่นั้นแหละ
ควยอย่างโง่เลย เอองั้นก็เอาไปออกแกงด้วยมึงก็ไปออกแกงด้วย
มึงฟังกูนะโง่
อ้าวผมไม่ได้หักหลังอ่ะ
โง่
กูเอาออกเลยแหละจบ
เฮ้ยพี่จะไปโทษมันทำไมน้องมันก็เต็มที่แล้วถูกไหมล่ะ
ควยเดินไปแจกไอ้เหี้ยดูรู้เลย
มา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 ผมว่าจริงแล้วมา
Are your
ร้องร้อง
as well?
ไม่แทนแทนที่แทนที่ตัวแทนที่จะคุยกันว่าจะมาเล่นหรืออะไรแต่ว่าลูกพี่มันอ่ะไม่รู้เรื่อง
ควยวิ่งไปแจกกูรั่วเลยไอ้เหี้ยแทนที่จะนัดกันก่อน
พี่ต๊อดพี่ต๊อดพี่ต๊อดเดี๋ยวรอนะ
เอง
อย่าพึ่งเนี่ยอันตีกูเพิ่งอันตีมึงไม่เห็นเหรอเนี่ย
มึงจะกดทำไมรอนะ
อืม
Bless you.
มึงฟังกูนะมึงมึงมึงมาแย่กูมึงระวังโดนกูงับนะกูบอกก่อน
ของมันนำ ของมันนำ
กูงับแรงนะกูบอกก่อน
อย่าเพิ่งบวกนะอย่าเพิ่งมันอยู่ข้างบนอย่าเพิ่งนะ
กูงับแรงนะไอลี
ก็มึงมาสิก็มึง
มึงอยากมึงอยากก็เลยแย่หลังตะกแตนไหมล่ะ
ใจเย็นใจเย็นซอยใจเย็น
อยากอยากมาแย่ไหมกูถาม
กูไม่มีอันตีนะกูไม่มีอันตีนะ
แย่แย่ไหม
ซอยกูไม่มีอันตี
กูบอกว่ามึงจะมึงกูมึงกูถามมึงจะแย่ไหมมึงแย่ไหม
ทำอะไรของมึงไอ้ซอย
ซอยแจกอีกแล้วซอยเจ้าเก่าเจ้าประจำเลย
มึงจะแย่ไหม ไอ้เหี้ย สกอร์เท่าไหร่หรอเขือ
ไว้ห้าสอง
โอ้ไอ้เหี้ย
ห้าสองแล้วนะครับผมมาแล้วครึ่งทางครับ ไม่ไม่เก่าแต่เอา
ไอ้
คุยเอาคนอื่นเล่นดีกว่าว่ะเหี้ยไม่น่าไหวแล้ว
บอกพี่ไม่มีอันติพี่ไม่มีอันติ พี่ไม่มีอันติอันติพี่ไปไหนหรอพี่มาลีครับ
กูบอกว่ารออันตีกูก่อนมึงได้ยินกูพูดไหมเนี่ย
พี่มาลีพี่อันติไปไหนหรอ อันติพี่ไปไหนพี่ชาย
ก็ก็สิบสิบสิบ
Understand.
พี่พี่มาดีเก็บมาติไป
เท่าไหร่นะสิบป่ะ
สิบ
ชิงโชค
เอ
ตัว
กับเปล่าครับพี่
อกูมึงรอก่อนสอกของไม่ถึงของไม่
พี่มาดี
อ่ะได้รอรอรอ
ถึง ไอ้เหี้ย
รอรอรอมาป่ากูกระทืบย้ำนะเอาเอามามาเอาโดนนะโดนนะเอาเอาเอา
เวลมึงยังเวลแปดอยู่เลย รอก่อนรองั้นเล่นรอเล่น
เอา
safe เล่น safe
เอาเอา
ควยจากเกมได้เปรียบไปแจกจนมันได้เปรียบไอ้เหี้ยกูรั่วเลย
ร้อง
The gaze from the high hall.
รั่วดิ
เดี๋ยวกูอุดให้ไหมล่ะมึงรั่วมึงรั่วมากเดี๋ยวกูอุดให้ไหม
เกือบปล่อยปล่อยปล่อยไม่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  เออ เออ
Nine paths
เอาแม่งในบ่อเลยไหมล่ะ
มึงเนี่ยฟาร์มไปฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลยก็มาสิก็มาสิ
เข้ามาว่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ามึงบวกเหรอไอ้ซอยมึงบวกเหรอมึงติดบวกเหรอฮะไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวไอสัตว์งานกูงานเก็บไอสัตว์กูงานเก็บซากได้มาดิ
มึงงานบวกเหรอ
อ้าว
โอ้สอย
มึงอยากมึงติดบวก
กูรับเหมา
ไม่น่าบวกเลยไม่น่าบวกเลย
มากเหรอไอ้สัตว์ฮะ
แล้วแล้วพี่ก็เอาผมผมมาแล้วผมทำเงินมาค้าบ้านแล้ว
เก็บสอง อย่าจะเขียนจะตีคลิปเขียนจะตีคลิปเขียนจะตีคลิปปล่อยคลิปปล่อยคลิป
โอ้ห่วยไอ้เฮียกูยังเซ็งมากเลยไอ้เฮียงุนหงิดไอ้เฮียเสียหน้าอีก
ปล่อยคลิปปล่อยคลิปปล่อยคลิป ฮัลโหลใครแถวนี้จะดันปืนให้น้องใบสัตว์ฮะ
ห่วยเฮียแม่ง
กูถามว่ามึงจะดันปืนอยู่ไหม
โดนแล้วเนี่ย
มึงจะดันปืนอยู่ไหม
อะไรกูดัน
โอเค
ไอ้เฮียมึงไปแจก
ก้าวร้าวหน่อยได้ปะก้าวก้าวร้าวหน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไรของมึงมึงไม่
พี่มันนี้พี่พี่เล่นอย่างกากเลยพี่รู้ป่ะพี่เล่นอย่างกาก
ไม่ไม่กูบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ตัวแม่งอย่างกากอ่ะตัวตัวมึงอ่ะ
พี่ตั้มมานี่พี่ตั้มมาพี่ตั้มมานี่
น่ะน่ะอย่าเพิ่งเข้าซอยมันเหลือแค่สองตัวแล้วซอยมันเหลือแค่สองตัวแล้วใจเย็น
ไอ้ซอยมึงฟังพี่มึงบ้างเปล่าวะเฮ้ยซอย
ไอ้มึงมึงเอาเอาเอา มึงมากลัวมึงตายนะกลัวมึงตายนะ
โอ้เวลมึงยังไม่สิบห้าดูของมึงดิอะโอ้โหไอ้เฮียสองชิ้นไอ้เฮียมึงดูของมันเด็ดซิสเต็ม
มึงพูดเยอะเดี๋ยวมึงมานี่ดิ
Beneath the mask,
เอาไอ้เอาไอ้ซอยห้าอีกแล้วนะมันห้าอีกแล้วนะ
อ่าเอา
beautiful mask.
มึงแหลมกูเอาเลยนะ
ไอ้เคยเคยยังคลิปเผื่อเผื่อ
มึงแหลมกูเอาเลยนะ
เผื่อให้มันเคลียร์คลิปไปเผื่อ
เออเอ้ยมันรู้ไหนไหม
Illusory cat's shadow.
ดูจังหวะจังหวะนะจังหวะนะ
จังหวะจังหวะเนี่ยจังหวะไอ้เกิดกับพ่อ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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเอาได้เอาเลย
เอาดิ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  เอาดิ เชื่อพี่ตั้ม
โหที่ไม่ได้ว่ะในป้อม
ไหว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 
ไหวดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตัด กูเป้าไอ้เหี้ยไอ้ตาไอ้โง่
กูใคร กูใครไอ้เหี้ยกูใครมึงเรียกชื่อกูสิมึงเรียกชื่อกู
แม่งไม่ไปวะ
ไอ้เหี้ย double kill ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูใคร
เฮ้ยตามึงไหวเปล่า
มึงดูชื่อกูมึงไป search ดูไอ้เหี้ย กูเก็บมาหมดแล้วตั้งแต่นักแข่งยันเด็กยังอะไรกู
เฮ้ย มึงเล่นตลกไป
ไอ้ซอยมึงต้องรอของครบมึงต้องรอของครบ
เก็บมาหมดแล้ว กูเก็บมาหมดแล้วไอ้ มึงดูด้วยกูใครเล่นโรเลียมึงดูด้วย
ไอ้ตามึงเล่นหาไปตาไอ้ตามึงเล่นหาไป
ไอ้เหี้ย รอเรียกฝั่งแม่งกับฝั่งกูแม่งห่างกันเยอะไอ้เหี้ยออกของตามกูได้นะ
ได้ กูไม่ออกทำไมอ่ะ
ไอ้กระจอกเดี๋ยวก็ออกตามเดี๋ยวก็ออกตามกูแน่
ไหนไหนใครออกตามมึงใครออกตามมึง
กูรับประกันเลยกูรับประกันเลยว่ามึงออกของตามกูแน่
กูไม่ออกกูไม่ออกตามอยู่แล้วกูไม่ออกตามมึงอยู่แล้วกูสาบานเลย
มึงออกตามกูแน่กูรับประกันเลยว่ามึงออกตามกูแน่
กูไม่ออกตามมึงอยู่แล้ว
ไอ้ตัดเลือดอะตัดกูไม่อยู่หรอกกูบอกก่อนนะ ระวังมันจะตัดตัวเองนะ เดี๋ยวอีกตัวเดียวแล้วชิวๆแล้วเดี๋ยวกูเก็บเก็บตัวเดียวเลยเขือจบแล้วจบเลย
เห็นไหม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 
No need.
เขือเขือเอาดิเขือ
เห็นบ้าคือเอ้ยซอย
Cat dance.
เขือเขือช่วยหน่อยกูไม่ได้ลำนะ เขือตัวเดียวก็ได้
หนีอ้า
รู้เรื่องไอ้ควายไอ้เหี้ย
เหี้ย
กลับมาแล้วเว้ยกูกลับมาแล้วของมาแล้ว
ขี้เก๊กไอ้เหี้ยมึงทำอะไรวะสองตัวบาท
มึงปากดีที่อะไร มึงปากดีที่อะไรมึงตายตัวเดียวมึงก็จบแล้วมึงตายตัวเดียวมึงก็จบแล้ว
ไม่สองตัวบาทมึงว่ามึงทำอะไรมึงทำอะไร
มึงตายตัวเดียวมึงก็จบแล้ว
กูถามว่ามึงเอาแล้วมึงทำอะไรกูได้ฮะไอ้กระจอก
เดี๋ยวก็รู้
ไอ้เหี้ย
มาเว้ย
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
ดีใจทำไมวะถ้าเกิดไฟจริงตายหนึ่งตัวก็จบแล้ว
ป่าเกลือป่าเกลือ
ไอ้ซอยเพิ่งนะซอยมีตายเกิดป่ะน้อง
Everyone desires to win
กำลังจะมาแล้วเดี๋ยวออกดับแดงก่อน
รู้เรื่องห
yet no one pays heed to the flowers on the battlefield.
วานเจี๊ยบหวานเจี๊ย บ ไม่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไอ้ซอยมันมาแล้วนะรอรอตายเกิดก่อนนะน้อง รู้เรื่อง
พี่ตอนมามากันหมด
เดี๋ยวรอของครบก็ได้เขือ
กันอยู่แล้ว มันเจี๊ยบมันเจี๊ยบ
เขืออย่าเพิ่งเขือ
ของมันยังไม่ครบนะ
เขือเขือกลับก่อนได้ไหม
The gaze from a higher
เดี๋ยวเอาตัว เดียวแม่งตัวหนึ่งก็ได้นะเอาให้แม่งตายตัวหนึ่งอะ
ก็มาสิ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 
without reverence.
เอาง่ายกูคนรอกูรอลำข้างหลังมึงอยู่ไม่ต้องห่วงถ้ามันเข้าไปก่อน
มึงมาดิ
มันเข้ามาหามึงปุ๊บกูลำให้เลย กูลำแข่งกับมันแบบ
มึงลำสุ่มสี่สุ่มห้ามึงก็โดนอ่ะ
บาจิมโบบุจิมบะเลยอะ
Illusory cat's shadow.
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยมา เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมึงไม่มีมึง ไม่มีมึงใจเย็นอย่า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 มึงไม่มีมึงไม่มีมึงไม่มีมึงก็รู้ว่ามึงไม่มี
Everyone has seeks victory.
อะไร
And you?
เอ อ
Are you here for victory as well?
ใจเย็นของแบบนี้ต้องใจเย็นน้องซีเรียส ซีเรียส ทำได้ นักแข่งเอาวีที่เขาได้แชมป์ก็เพราะใจเย็นนี่แหละ
เขือเขือแป๊บนึงนะเขือกลับ
Illusory cat's shadow.
สวยน้องสวยสวยสวย
พร้อมชนพร้อมชน
ไอไอไอซอยได้ยังได้ยังได้ยัง
เอายังเอาเลยไหมผมยังไม่ได้ผมใกล้ได้แล้ว
ไม่มึงมี ไอเออรอก็รอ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 เล่นแถวหน้าป้อมเล่นแถวหน้าป้อม
เขือ
ฮะ
เฮ้ยมันจะเอานะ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 มันจะเอามึงก่อนไอ้ซอยมันมันเอาจะเอามึงตัวแรกนะถ้ามันตายมึงจบเขา
เดี๋ยวกูจะเอามึงตัวแรกอ่ะ
ก็มาเอาสิกูมีกูกูมีตายเกิด
มึงก็มุดหัวอยู่อย่างนั้นนะมึงมุดไปวะ
กูกลัวไหม
ไอ้ซอยซอยใจเย็นนะซอยซอยซอยใจเย็นนะน้อง
ไอ้ซอยมึงอย่าฟังพี่มึงมึงเอาเลย
ได้ยังซอยขายกี่บาทซอย
ผมขาดนิดเดียวขาดนิดเดียว
เออโอเคน้อง ไม่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
รอซ้อนกูรอซ้อนเออมา มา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  เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
People only see those who come to me to have their wishes fulfilled, but they do not
โง่ไอ้ควายไอ้เหี้ย
เขือมันมีกระเกิด
Bless
เขือให้ตายสักตัวหนึ่งเขือ
ตัว
ควายโง่ไอ้สัตว์จบป้าจบป้าไอ้ตา
โอ้ซอยเล่นอะไรวะ
เฮียโง่
จบเป้าไอ้ตา
จบ
จบเป้า
จบ
Yes.
ไอ้จ๋าจบไหมจบไหมตา
จบไหม
ก็โดน
จบไหม
โง่
สิบเอ็มก็แก้เกมใหม่ก็ได้ขออีกเกมนึง
เออชิวชิวชิ
โทษน้องดิโทษน้องดิน้องมึงโง่อ่ะ
ไม่ก็โง่จริงแหละไอ้เฮียแม่งไปตายตอนแรกห่วยเฮียมึงแจกเว้ยซอย
ว ตัวมึงโง่ ไม่ยอมตามโง่โง่
ทำไมพี่ไม่ตามล่ะพี่ตอด
โอ้ห่วยไปแจก
เอาง่ายไม่ต้องเถียงกันโง่คู่โง่อยู่กับโง่จบ
มึงมึงไม่ต้องเถียงกันมึงอะโง่โง่กันทั้งคู่แค่นั้นแหละ
เอาก็ไม่เป็นไรมา
โง่ โง่บวกโง่เป็น double โง่ไงจบปะโง่
ไม่ไม่ไหวแทนที่จะ flicker โยกออกไอ้เฮีย ไม่กูตามมึงแล้ว
เอาคนเอาคนที่ฉลาดฉลาดมาเล่นกับกูได้ปะกูไม่กูอยากเล่นให้มันสนุกกว่านี้ได้ปะ
อันนี้อะไรนี่มันจบแล้วไม่ใช่หรอยอมแพ้ไปเลย
จบแล้วที่กดยอมไม่ดิเขือแล้ว
เออกดยอม
เออ
กดยอมเลยจบเลยจบเลยยอมเลยยอมเลยชิว
ดิ
โอ้ย
ๆจบแล้วจบแล้ว ฮัลโหลดันปืนแป๊บ
อะไรดันปืนอะไรก็ขออีกเกมนึงก่อนไม่ไม่ไม่
อะไรแท็กก่อนกูเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วมึงอะไร
ไม่ไม่ไอไอซอยมึงฟังตัวยังไงก็ไหวสองตัวเนี้ยยังไงก็ไหว
เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงรู้จักแวนเฮลซิงไหมแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมึงก็รู้บัตเตอร์ไฟมึงมากูนะบัตเตอร์ไฟเดี๋ยวกูส่งไปอยู่กับพี่เจนนี่อ่ะ
มึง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 ฟัง มึงฟังพี่นะไอซอยยังไงก็ไหวเว้ย
ไอ้เขือมึงฟังกูนะยังไงมันโง่กว่าแค่นั้นแหละตัวเราเสียเปรียบนะตอนนี้เขือ
ตัวเสียเปรียบตัวเสีย
ตัว
ตัวเรา
เปรียบมา
มันได้เปรียบตัวมันเป็น
เสียเปรียบตัวเราเสีย
เสีย
ตีตีตัน
เปรียบนะกูบอกให้
เปรียบเสียเปรียบจริงเสียเปรียบจริง
เสียเปรียบจริงเสียเปรียบจริงพี่ต๊อดเสียเปรียบจริงเชื่อผม
<coughs> บัตเตอร์ไฟแม่ง
ตัวใครเสียเปรียบมึงพูดดิ
เออ
ตัวเขาเสียเปรียบ
โอ้โหมึงโง่จริงเลยเนาะมึงดูไม่เป็นจริงเหรอวะ
ไม่ได้โง่ไม่ได้โง่อันนี้พูดจริงอันนี้ผมพูดตามจริงอันนี้
เออก็มันเสียเปรียบ
โอ้
ผมพูดตามจริง
ไอ้ซอยมันยังรู้เลย
เออ
เออ
ไอ้เฮียนักแข่ง
นั่นแหละควายแล้วมึงไปเออจบเกมมึงก็ไปอยู่กับมันจบ
เขือเขือ เขือเขือช่วยหน่อยเขือ
ไหวนะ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 ซอยไหวนะซอยไม่ลึก
พี่ต๊อดเดี๋ยวมึงเข้าพี่ต๊อดถอย
เออลูกยี่มันก่อนเนี่ย
พี่ต๊อดถอยพี่ต๊อด
หามึงมานี่ดิฮะไอ้โง่ไอ้เขือยาเขือเขือเขือ
กูถอยอยู่
ตายนะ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 
ไม่ตายไม่ตายกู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 ได้เอาเป็นว่ากูละกูเอาได้กูไม่แจกอ่ะ
เอาเป็นว่ามึงสองคนมันรีบๆมาเดี๋ยวกูจะจัดการมึงเอง
นี่แหละ
เขือเขือ
ความสิ้นหวัง
ซอยมันไปหามึง
เพียงก้าวเดียว
ไม่รู้ผมรู้ผมดักอยู่
มึงรู้อะไรเนี่ยกูเห็นมันไปมึงยังไม่ขยับออกมาจากป่าเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กลับบ้านไปไปฮิวเลือดก่อนกลับบ้านฮิวเลือดก่อน
อะไรวะ
กลับบ้านฮิวเลือดก่อนพี่ผมขอร้องเถอะว่ะ
โอ้กูอะต้องขอร้องมึง
พันยักษ์ น่าเบื่อที่ข้าต้องมาสู้อยู่กับพวกลิงกัง นี่แหละความสิ้นหวัง
ซอยซอยซอยมันขึ้นไปนะมันมันมันเอามันเอามึงก่อนนะ
พันยักษ์
รอเล่นเฉยๆคิดเยอะโถ ปาดหนองพูดดิว่าปาดหนองอ่ะ
ก็ปาดหนองเป็นไรอ่ะ
<laughs> ปาดหนองดิ
พลังของข้าไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะเข้าใจได้
แม่งมันไหวเฮีย
ไอ้เขือมังกรเลยเขือ
ไม่มีกันเอานะ
ตีอยู่ตีอยู่
ลองลองใจลองลองใจลองใจ
<laughs>
ตอนเหมือนกัน
นี่แหละ
คิดเยอะคือคุณ
ความสิ้นหวัง
โดนกูกดยับหมาเมื่อมึงออกมาได้ปะ
ก็มากดกูสิก็มากดกูโอ้ยเฮียเลือดเต็มยังมาแย่งกับกูอีกเนาะซอยมึงกูเหลือจะเชื่อเลือดมึง
เดี๋ยวมึงตีป้อมมันดิ
ไม่พี่ได้พี่ได้พี่ได้ผมไม่ได้
เต็ม ไม่กูรู้แล้วมึงจะมาเดินวนเลือดกูทำไมล่ะ
ก็น้องมันอยากได้ทำไมอ่ะเป็นพี่ก็ให้น้องดิ
เออน้องขอไม่ได้นะ
เออไล่ของมึงวะไอ้บ้าเอ้ย
พี่ต๊อดไปไหนอะมาอยู่กับผมดิเดี๋ยวมันตายคู่ขึ้นมาเดี๋ยวก็นั่นแหละบอกผมกากอีก
เออเออ เออ
ความสิ้นหวัง
เกือบมึงได้ป้อมแม่งดิ
มึงฟังฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่
เกือบมึงโดนป้อมดิ
เฮ้ยพี่ต๊อดได้นะได้นะ
เอานะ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 เอาเอา เอา
เอาดิ
เอาอีก
เอาดิ เหรอรู้แล้วนะอย่างเงี้ย
เฮ้ยซอยไม่เอาแต่แรกหวะ
ตายพี่ต๊อดตายพี่ต๊อดหนี มันเอาไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ปืนกูลั่นปังกูไม่พูดเยอะกูจะบอกมึงว่า
อะไรวะ
เปิดบาทเอ้ย ไหวเปล่าไหวเปล่าลุง
กูกูงงเลยกูแบบ
มึงงงเหรอ
ไม่คือมึงงงหรือมึงโง่วะ
เออ
โอ้งงชิบหายเลย
เออ งงเรื่องอะไรก็เมื่อกี้โง่คู่ไง
ราชันสิบหน้าแห่งตรีวงกา
โดดเมากูมึงไม่ดูเวลวะไอ้เหี้ยมึงดูรุ่นดิ
เออพี่ต๊อดอย่าเพิ่งโดดดีใจเย็น
ไอ้เหี้ยเวลาต่อยมวยอะ โดดซีซัวโดนกูทุบดิ้
ไม่มันเอาได มันเอาได้
เออเอาได้ปะล่ะ
มึงถามคนดูสิมันเอาได้
เอาดูของเขาเลยก่อนพี่ต๊อดดูของเขาก่อน
โอ้ย
เพียงก้าว
อันเนี้ยไม่ทันละ
ไอ้ซอยเถียงอย่างเดียวเว้ย
มันมีคนดูคนไหนเก่งๆมาช่วยพี่มาลีได้ปะ
ลงสู่ความมืดได้
ผมให้ผมอนุญาตให้พี่เอาคนดูที่เก่งมาช่วยพี่ได้นะ
เห็นไหมกูบอกแล้วเห็นไหม
ได้ไหมอันนี้ผมพูดจริงๆผมอยากเล่นแบบสนุกอ่ะอันนี้มันแบบผมเหมือนผมเอาเงินพี่ฟรีอ่ะผมไม่ชอบอ่ะ
อุ้ย
เห็นไหมกูว่าแล้ว
ผมอยากเล่นกับเวทเดียวกันอ่ะพี่เบลคนดูที่เก่งๆมาเล่นได้ปะ
เห็นป่ะมึงโดนปาดมึงไม่ไหวเนี่ยกูกูเห็นนี่มึงทำอะไรได้
ปาดหน่อยสัตว์ปาดหน่อย
มึงทำอะไรได้กูบอกว่าเห็นไหมไอ้เหี้ย
ปาดหน่อย
พากูลวนเลยเหี้ย
อย่าอย่าอย่าเสือปาด
กูบอกว่าเอาติดตัวมาเอาอีกตัวแล้วก็แล้วเอาตัวเหี้ยอะไรมาทำอะไรวะ
อื
เอ้ยอย่าว่าน้องมันน้องมันนักแข่งนะ
เฮ้ยเออมันนักแข่งนะเว้ยพี่
เออ
ไอ้เหี้ยพี่ไปสอนนักแข่งอ่ะเออ
น้องมันนักแข่งนะ ผมไม่ว่าน้องมันเสียเกิน
ก็เล่นจบไปออกแกล้งด้วย หัวร้อนเลย
อะไรวะโดนไปสามสกอร์มึงถอนแล้วเหรอวะฮะ
กูงงไอ้เหี้ย
ฮะไอ้เขือเขือปล่อยปล่อยป้อมมือก่อนเดี๋ยว
มึงเล่นเป็นไหมมึงมึงเล่นไหมกูถามว่ามึงเล่นเป็นไหม
เล่นเป็นเล่นเป็น
เล่นเล่นเป็นกูยังไม่เห็นมึงโชว์ลวดลายฝีมืออะไรเลย
โอ้
ฟังนะเว้ยการที่จะโชว์ลวดลายฝีมือได้ก็คือทีมอีกเพื่อนร่วมทีมต้องไม่โง่ด้วยเพราะว่ามาหลอดฝั่งแม่งเดินอะไรไม่รู้ซีซัวจัด
แล้วไม่ต้องตีไม่ต้องตีไม่ต้องตี
ไม่ไม่ตีคลิปก็ไม่ต้องไปแค่นั้นแหละรออยู่ในป้อมมึงฟังกูนะก็ให้มันดึงไปก็มันดึงไปก็มันก็ดึงไป
ตีเลยตีเลยให้มัน ก็ร้องดิร้องดิ
ลองอะไรไม่ได้ลองเลย
ร้องดิ
เดี๋ยวกูเอาแม่งในป้อมด้วยไอ้เหี้ยแอคเยอะคำพูดเยอะ
คืบหน้าเดี๋ยวกูคืบหน้าหน้าป้อมแม่งให้หรอก
คำพูดมึงเยอะเหรอฮะไอ้ซอยมานี่ดิ
มึงพูดเยอะเหรอ
ซอยพี่บอกว่าอย่าไปแหลมไม่ซอย
มานี่ดิเหี้ยซอย
ไอ้เขือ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 อะไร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 
เนี่ย
อะไร
อะไรล่ะอะไรล่ะ
มึง
เอา
มาเด
มาทำอะไร
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
มาเดมาเดมาเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เขือเขือยาเขือยา
มาดิมาดิมาวะมาวะ
ไอ้ มาเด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 
เขือเดี๋ยวป้อมแตกเขือเดี๋ยวป้อมแตกเขือ
เอาดิ
มึงทำอะไร มึงทำเหี้ยอะไรมานี่ดิ
ซอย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 
มาดิ
ซอย
ไม่มี skill แล้ว
มาดิ
ซอย
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
พี่ตาหนีพี่ตาหนี
มึงอะ
เพื่อนเล่นมึงเหรอกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
กูอะพิกเกอร์โยกได้
ถ้ามึงถ้ามึงไม่หนีมึงตายคู่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่ตามันตายพี่ตา
กูเนี่ยไม่ที่กูไม่หนีเพราะว่ากูแทงให้มึงเว้ย
ไม่ ไม่คือกูยืนคือกูยืนคนเดียวอ่ะกูยังยืนแลกกับพวกมึงสองตัวได้มึงคิดดูว่าเลเวลกูมึงต่างกันแค่ไหนฮะไอ้พวกหมา
โอ้ไอ้เหี้ยจะมาบอกกูมึงบอกตัวมึงเลย
ฮะ ไอ้เหี้ยมึงจะวัดกับกูมึงดูด้วยดิ
น่าเบื่อที่ข้า
อะไรอะไรไอ้เขือเขือ
เดี๋ยวไหนกูตายอยู่
เอาดิ เอาดิ
ตอนเราไหวพี่ตอนพี่ตอนสวยสวยพี่ตอนพี่ตอน
จะถึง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 
สวยกลับเลยเอาเอาตัวต่อไปได้นะ
ตาย
เดี๋ยวเขือต้องรอ
ให้ผมเข้าไปช่วยเล่นไมครับ
โทษเลย
พี่ชายสุดที่
<coughs> มัวแต่พูดมากไปหน่อย
ได้น้องเลิฟได้ได้ครับ
เลิฟ
เอาได้นะครับแหลมได้เอาได้นะ
เดี๋ยวยามันโดดใส่มึงนะมันบัตเตอร์ไฟนะ
มีอันตีนะกูมีอันตีนะกูมีอันตีนะ
มันบึ้งเดียวมึงเลยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันมันเหลืออีกหลายนาทีเกิดอีกสิบนาทีอีกสิบวิ
ตอดพี่ตอดพี่ตอดเร็ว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 
เขือพี่บอกเขือว่าอะไรเขือเขือเอามันเลยเขือ
เฮ้ยเฮ้ยตีป้อมให้หน่อยดิตีป้อมให้หน่อยดิมาแทงป้อมให้หน่อย
กันเนี่ยมันเอาอยู่
เฮ้ยกูกลับไม่ได้
กันเนี่ยผมเตี้ยอยู่
เอาดิพี่ตังเอาดิ
โอ้โหเอาดิ
มึงทำอะไรมึงทำอะไร มึงทำอะไร
กลับสิ
ทำอะไร
ฉลาดอีกแล้วว่ากูบอกว่ามาแทงป้อมให้กู กูกลับไม่ได้อ่ะ
ก็นั่นนะป้อมเขาแตกแล้วอ่ะ
กูเสียตัวเลยเฮียสกอร์ตามเลย
อ๋อเนี่ยก็เนี่ยสามสี่แล้วเรากำลังจะตามใจเย็นๆดิพี่ค่อยๆเล่นเราธรรมะธรรมโมหน่อยอย่าเพิ่งใจเย็นค่อยๆเล่น
โอ้
พี่ก็ไม่ไม่เดินข้างหลังนะพี่
ไม่ใช่แต่เมื่อกี้เราเราเราลึกอะเราเข้าลึกไปเอาตัวนั้นกันน่ะแต่กูออกไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราตามอยู่ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆ
ราชันสิบหน้าแห่งกรุงลงกา
รอก่อนนะ รอก่อนนะซอยรอก่อนนะ มีบูนะมีบูนะเอาบูก่อน
บูซอยตันเปล่า เขือเขือ
มาดิเขียวก็มาสิ
ตอด
ไม่กูปาดไปแล้วกูปาดไปแล้ว
มาดิมึงก็ลองดิ
เอาดิ
มาดิมึงมาดิมึงมาดิมึง
เอาดิ
พี่ตอดถ้าพี่เปิดผมตาม
มาดิ มึงทำไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เอาเลยมึงไปเลยเป็นสวยมากสวยมากไปล้วงตัวนั้นสวยมาก
เสือถอยได้นะ
เอาดิ
แต่น้องกูไม่ถอยไง เฮ้ยเสือมันเลือดเยอะจัดเลย
ตั้มถอยมาพี่ตั้มถอยพี่ตั้มถอย
เสือมันจะหายแล้วโอ้โหเหี้ย
โอ้โหพี่ตั้มบอกให้ถอยเลย
สวยไอ้เหี้ยสวยสวยมากอย่าดันคลิปอย่าดันคลิปสวยมากไอ้ซอยมึงสวยจริงเลยว่ะน้องรักนี่แหละพี่รักมึงตรงนี้แหละ
แล้วเมื่อกี้ยังด่าผมเลยคืออะไร
ได้
ไม่ก็มึงโง่จริงอะตรงเมื่อกี้กูบอกให้มาแทงให้กู
ได้มาได้มึงจะอย่างนี้ใช่ไหม เสือกลัวจริงแล้วมา
มึงก็รู้แล้วถ้าถ้าถ้าพี่แทงอะมึงต้องเอาตัวไหนมึงก็รู้อยู่แล้ว
ถอยก่อนพี่ต๊อดถอยก่อนเลือดเราเลือดเราเลือดผมก็ถอย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
พลังของข้าไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะเข้าใจได้
ใช่ มึงหวานเจี๊ยบกันใช่ไหม
ใช่กูหวานเจี๊ยบกัน
มึงหวานเจี๊ยบกันใช่ไหม
กฎเหล็กเล่น ROV
พี่ต๊อด
ใจเย็นใจเย็น
ให้โหดหนึ่ง
เสือแป๊บนึง
ใจเย็น
ออกของต้องเป็นสองต้องรู้ทริคสามไม่
กูไม่รู้กูต้องควรออกของเลย
ครับ
มึนสี่ใช้สมองเล่นครับ
ถูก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 ครับ
เบื่อที่ข้าต้องมาสู้
ซอยซอยมันมานะซอยมันมาแล้วนะ
เสือแป๊บนึงนะเสือ
ฟาร์มของฟาร์ม
เออได้ได้เอาบูเอาบูมันบ้านมันก่อนเอาบูบ้านมันก่อนมามามาตามพี่มานะ
เอาบูบันโลนไป
เสือออกอะไรดีวะ
ผมไม่รู้ออกของไม่เป็น
สวยมาก
โอ้ยเหี้ยไอ้ภูมิกูออกอะไรดีวะ
เพียงก้าวเดียว
ฮะ
ก็พา
ออกของอะไรดีวะ
ความมืดได้
ซอยซอยซอย
ดูไม่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เลยบอกไม่ได้
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องน้องรู้เรื่องเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแหลมมารีไฮให้กูถึงมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงรู้กันสองคนมึงมานี่มา รู้เหี้ยอะไร
ก็ออกของอื่นแล้วก็ดาบแดง
เป็นเฮียอะไรล่ะเป็นเฮียอะไรล่ะ สวยมากซอย สวยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวซอยมาดิ
พี่ต่อเร็วโว้
โง่
ไม่มึงเร็วเกินไปมึงเอาเร็วเกินไป
โง่ โง่ไอ้เหี้ยโง่
มึงเอาเร็วเกินมึงไม่มึงพูดกับกูหน่อยก็ได้ว่าพี่ผมก็จะเข้านะมึงพูดกับกูหน่อยก็ได้มึงไม่พูดกับกูเลย
โง่
แต่มันโง
มันเปิด
่
ไม่ถ้ามึงพูด
ไม่พี่ต๊อด มันเก็บเราได้ตัวเดียวมันตอนนี้มันนำแค่เราแค่สกอร์เดียวเรา
ก็ก็
เออ
เราได้อยู่
ก็ไม่เป็นไรกูก็ไม่เป็นไรกู
เออเออ
เออ
ก็
บอกแล้วไง
ก็ใช่ไง
ก็ให้อ่ะก็ให้อ่ะครับก็ให้
เออให้
เออกูขอไหมกูขอปะ กูขอไหม ไม่กูถามว่ากูขอมึงไหม
ก็ใจดีก็เป็นคนดีก็คน
กูไม่ได้ขอ
ใจดี
มึงพูดบอกก็ได
มึงกินกันมันจะคนดีอะไร
้
ฮะ มึงคนดีอะไร คนดีมันอยู่ไม่ได้หรอกนะรู้ป่ะเทนเนี่ย
คนดีอ่ะ
คนดูเหมือนเอ๋อ
ฮะ
ไม่อยากรู้ใครถาม
อะบอกโดนเว้นเน่
ได้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวกูจะสอนมึงเองไอ้น้อง
ถ้าไอซอยโดดใส่เว้น ไอเขือแม่งเหมือนคลิปป่าอวยชิบหาย
ฮะไอ
อืมอย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเพราะตอนนี้ถ้าถ้าตายตัวหนึ่งเท่ากับ <coughs> ตัวละครด้วย
พี่ตอนออกของแท้งดิดูพี่ตั้มดิเลือดโอ
กูไม่ไม่ต้องสอนกูไม่ต้องสอนกูกูเป็นกูเป็น
เชื่อน้องมาดิน้องมันเป็นนักแข่งนะเว้ย
มึงเป็นเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครเป็นกว่า
เลือดเลือดต่างกันลิบลับเลย
ก็ก็เรียกกูเป็นบาร์โค้ดแต่ว่ามันอยากเป็นนักสู้ไง
เออเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ชัยชนะตามที่
เขาพี่ผมรอพี่เขาเลยถ้าพี่เขาบอกพี่บอกเลย
ไม่ได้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 
เดี๋ยวเสือ
มันตีระยะมึงนะมันตีระยะมันจะโดดนะมันจะโดดนะมันจะโดดนะ
พี่ต๊อดรอนะ
หมาหยอกไก่
ใจเย็นมึงก็รอของมึงเต็มก่อน
รอก่อนนะพี่ตั้มพี่
มันโดดมันไม่ไม่
เต็มแล้วเต็ม
ตั้มรอก่อนนะ
เป็นไรถ้ามันโดดกูก็โดดได้กูโดดได้กูโดดตันตัวหลังให้มึงเอาแต่ตัวหลังเลย
ตั้งนานแล้ว
มึงเอาตัวหลังมึงก็ระวังตัวมึงดีๆก่อนนะกูบอกก่อน
มึงไปเอาเลยบูอ่ะมึงเอาบูเลย
เดี๋ยวรอของแบบงั้นนะ
พลังของข้าไม่ใช่สิ่งที่
เฮ้ยเฮ้ยเอาแม่งดิ
ก็ได้มันดิ
พูดพูดหลอกๆไปงั้นแหละ
ก็มีอาการเหมือนกัน
เดี๋ยวถอยก่อนเขือ
อย่าเพิ่งนะซอยอย่าเพิ่งนะ พอได้นะซอย
พี่เอาเลยถ้าพี่เปิดผมตาม
เข้ามูเข้ามูกูกูเอามูมึงมึงเลยนะ
พี่ต๊อดให้เขาเปิด
รู้เรื่อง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 
ให้เขาเปิดให้เขาเปิดเหมือนเล่น FiveM อะรอเขาเปิดแล้วเราตาม
รู้ไหมพี่มาลีตอนนี้เล่นเหมือนนักแข่งที่ชื่อฟิกเกอร์
เอาเลยกูเอานะกูเอานะกูเอานะ
เฮ้ยแม่งหนีพี่ต๊อด
โยกเลยครับผม
เฮ้ยไอ้ซอย
เสือออกมาซอยดิ
เฮ้ยยังไม่ตาย
เสือออกมาซอยเสือออกมาซอยดิไม่ตายไม่ตายไอ้สัตว์ ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอมึงตายปะมึงตายปะมานี่ดิมึงมานี่
โอ้ไม่ตาย พี่ต๊อดไม่ไม่เอาพี่ตั้มก่อนพี่ตั้มแทง
มานี่ดิมึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน
มึงบอกกู ทำไมทำอะไรกูอะ
มึงหนีไปไหนหันมาดิ
กูไม่หันเป็นเฮียอะไรอะ
หันมาดิ เออเออ
ไม่ไอซอยมันเกี้ยมึงพลาดอะไรรู้ป่ะคือมึงมึงล้วงตัวนั้นไม่ได้กูเปิดสวยมากเลยเมื่อ
เออ
ก็มึงพลาดเพราะว่าไอ้ซอยมันโง่มันเอากูไม่ตายไง
กี้กูเปิด
เออเออ
มึงก็โทษกันดิ
พอเลยรู้ป่ะพอกูกูถึงเรื่องกูเหมือนบาร์โค้ดกูยืนค้ำอ่ะไอ้เหี้ยเหมือน FiveM อ่ะเหมือนกูเป็นพวกไอ้เวทอ่ะไอ้ไปอ่ะยืนค้ำแข็งอ่ะหัวกูแข็งจัดอ่ะ รู้ป่ะเมื่อกี้เทียบเหมือน FiveM ใช่ไหมเมื่อกี้ล้วงล้วงโง่เหมือนไอ้เปียกเลย
งั้นรอก่อนรอก่อนซอยรอก่อน
เออ ไหวเปล่าไหวเปล่า โดดซีซัวไอ้เหี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะหลงดงงูเห่า คือมึงหลงดงไง
มันไม่มีรองเท้าแน่นอนเลยกูว่าแล้วมันไม่มีรองเท้า
ถูกต้องถูกต้องฉลาดมากเขือเขือ
อย่าเพิ่งนะซอย
เขือเขือเขือ
อย่าเพิ่งนะ
เขือเขือ
สวย
เขือ
ซอย
เขือเขือมันโดนกูแล้วมันโดนกูเปิดแล้วแป้งไอสัตว์ลิขิตลิขิตปากูลิขิตปากูลิขิต
ต๊อดตายพี่ต๊อด ผมจะตายหนีก่อนหนีก่อน
มึงหนีไม่ได้ดิไอ้สัตว์มึงหนีไม่ได้
ไปไอสัตว์ไป
ทำไม
อะดิ
ไป
ซอย
ไป
จะยืนทำที่อะไรก็ไม่รู้
มึงหนีไม่ไหวดิ
และที่ก็หนีอยู่บอกให้หนีหนีพี่ไม่หนี
ก็กูกูพูดว่าอะไร
มันหนีไม่ได้จังหวะนั้นน่
ได้
ไม่ไม่มึงยืน
ะ
เอ เอฟ เค หน้าหน้าหน้าบ่อทำครัวอะไรกูเวลากูล้วงกูล้วงกูล้วงลึกอ่ะกูล้วงคองูอ่ะกูล้วงลึกจัดอ่ะเข้าใจป่ะไอ้โง่
โอ้ว่าแล้วทำไมพี่ต๊อดบางจังโอออกของแทงพี่ต๊อด
มันไม่เกี่ยวหรอกไม่งั้นกูตีไม่
เลยฮะ หยิบ
ออก
แรงกูปาด
หยิบใต้ไอ้นี่
ของอย่างควายอ่ะ
ไม่แรงกูต้องปาด
มาให้หน่อยดิเฮียหน่อย
ออกของอย่างควายอ่ะออกของอย่างควายอ่ะ
แรงกูต้องปาดกูต้องปาดแรง
หมายถึงไอ้ซอยนะไม่ได้หมายถึงพี่มารีพี่มารีออกของถูกแล้วอย่างเงี้ย
ไม่มึงล้วงชุดเดียวมึงล้วงไม่ได้เว้ย
ไปมึงลวงไม่ได้วะไอ้ซอย
เขือเขือ
ซอยแป๊บนึงนะ
เขือเขือ
ซอยแป๊บนึงนะ
เช็คอาการหมาให้เฉย หมาขี้เลื้อน
มา พี่ต๊อด
กูบอกว่าไง
เขือตามนะเขือตามนะแม่งนะ
กูบอกว่าแป๊บหนึ่งไม่ใช่หรอ มากูออกอันนี้ละ
Who let the dog out? Who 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 who
อืม หมาเห่าไอ้สัตว์
ของของมันมันยังไม่ออกของพี่ต๊อดมันยังไม่ออกของ
มันร้อง
เดี๋ยวพี่ตั้มถอยก่อนถอยก่อน
โง่แล้วพูดได้พูดได้ยินแหละ
น่าเบื่อที่ข้าต้องมาสู้อยู่กับพวกลิงกัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของกูยังไม่ครบนะไอ้ซอยของกูยังไม่ครบใจเย็นใจเย็นทำได้ทำได้
ออกทำยี่ออกแต่เฮียอะไรบ้าๆบอๆมึงบ้าวะเนี่ย
เอาไหม
พี่ต๊อดเปลี่ยนเถอะเอาเอาของ
กูรั่ววะ
ไม่มึงจะเถียงกูทำไมเอาเป็นว่ากูไหว
กูรั่วมึงแป๊บกูรั่วกับมึงว่ะ ไอ้ซอยพี่ขอรั่วเองนะเองเอง
กูจะตี
มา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 
พี่ขอตบหน้าเองได้ปะเองข้อหาเองออกของโง่อะ
โอ้มันก็โอ้
มันมันไม่มันออกแทงหมดเลยกูบอกแล้วกูบอกว่ากูไหวมึงกูขายแค่นิดเดียวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเดี๋ยวมันโดดมันโดด
ไม่พี่หมายถึงคนในทีมเองไง ซอย ปรับโดนโดนโดนกู เขือเขือตามมามาลวงไม่ได้เขือเขือซอยฟรีเขือซอยฟรีเขือต้องชายซอยซอยฟรี เอาแม่งดิเอาสุดเอาสุด
ไอ้ซอยโง่กูอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไอ้สัส
ซอยเห็นไหมทำไมมึงทำอะไรเขาไม่ได้เลยอ่ะ
อยู่นี่
ตัวมึงทำอะไรไม่ได้เลย
ไหวไหม
ซอย
ไหว
พี่ต๊อด
ตัวมึงทำอะไรไม่ได้เลย
ไหม มึงไม่ไหว มึงไม่ไหวเลย
จบจบแล้วปะเนี่ยสิบตัวเนี่ย
อย่างสิบสองสิบสองเขือ
อ๋อ
ซอยตัวเองทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยพี่บอกเลยมึง
พี่มาลีครับพี่มาลีครับช่วยไปเอาคนที่เก่งกว่านี้มาแบกควายอย่างพี่ได้ไหมครับ
ฮะ
โอ๊ยโทษพี่
โอ้
อันนี้อันนี้อันนี้ขอพูดแบบเรื่องจริงเลยนะตัวมึงออกของโง่มาก อันนี้ผมพูดตรงๆเลยไม่เชื่อถามคนดู
อืม
ออกเอามาหลอดมาออกดาบแดงมาเลยมึงมึงบ้าหรือเปล่าถามมึง
กูรู้อยู่ละ อะไรกูออกดับแดงอะไรกูไม่ได้ออกกูออกอย่างเดียวนะ
ออก ออกไปเรื่อย
ส่วนไอ้ซอยโง่มาก
เออส่วนไอ้ซอยก็ยืนเหม่อให้กูกระโดด
ไปอันตีใส่แท้งโง่ชิบหาย
เลือดกูอยากกับบาร์โค้ดไอ้เหี้ย
ไม่โดนใส่แท้งกูยืนยิงอยู่นะ
เออเขืออย่าดันนะป้อมป้อมมันจะแตกเหลี่ยมไอ้เหี้ยไม่เคลียร์คีป
อะไรไม่เคลียร์อะไรก็กูไม่เกิดไม่เกิดนะไปดูได้ย้อนดูได้ก็ย้อนดูได้
ควยเหลี่ยมเฉย เหลี่ยมเฉย เหลี่ยมจัดเลย
ไอ้ซอยมึงตั้งใจเล่นปะกูถามมึงตรงเลย
เดินทำมาก่อน ออกของตั้งใจตั้งใจดิ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่พี่ออกของธนูทำไมอ่ะตัวมันถือดาบแล้วพี่ออกธนูมาพี่โง่นะผมบอกก่อน
ทำไมก็กูอยากออก
อ่า ก็ถ้าพี่อยากออกก็เป็นอย่างนี้ตามภาพ เขือเขือ
ไอ้ซอยฟังนะ
เขือ เขือ
เอ้ยซอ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 ย
เขือ
รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ
รอรออีกแป๊บนึงนะรออีกหน่อยนะ
เขือ เออ
ซอย
เขือเขือเขือ เขือเขือตามมาเขือตามมาตีกูไม่เข้าตีกูไม่เข้าตีกูไม่เข้าเลยตีกูไม่เข้าตีกูไม่เข้าเลย
ซอยไปเอาตัวมันเลย
ตีกูไม่เข้าเลยตีกู
พี่ตอด
พี่ตอนอะไร
ตีกูไม่เข้าเลยตีกูไม่เข้าเลย
มึงเห็นไหมซอย ไอ้เหี้ย
ตีกูไม่เข้าเลย
มึงไม่เห็นเหรอ
ตูดปัดอุ้ย
เฮ้ย นิว
ปัง
ปัดหนอง
พี่ตอดอย่าสวนพี่ตอดวิ่ง
อีเตโล เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้
สัตว์
ห่วยเฮียตัว
โง่
วักวักวักเงี้ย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 ยี่สิบเอ็มชิเชลกระจอกมาก
ขอขอพี่ขออีกเกมได้ไหมตั้ม
ไม่เอาจ่ายก่อนถ้าจะเล่น
เฮ้ยกูจ่ายอยู่แล้วอ้าวล่าสุดกูยังให้ไปสามสิบกูว่าไม่ไม่โกงอยู่แล้ว
ไม่สนกูไม่สน
ไอ้เหี้ย
ถ้าจะเล่นก็จ่ายก่อนแค่นั้นไม่งั้นเดี๋ยวบิด
เอาต่อหน้าคนดูกูให้คนดูด่าประนามได้เลย
กูไม่สนจ่ายก่อน
มันจะมันจะได้ไม่ต้องเข้าบอยมันจะได้ไม่ต้องเข้าบอย
ก็โอนเงินมัดจำมาพันหนึ่ง
โอ้ยกูเข้าอยู่แล้ว
ไม่เอาไม่งั้นก็ไม่เล่นงั้นก็โอนมาก่อนพันหนึ่ง
เอา
เอาก็ถ้าจะเล่นก็โอนไม่งั้นก็
เอาเอาเอาไม่ก็บอกว่ารอบนี้รอบนี้มันไม่มันจะไม่ต้อง
ไม่เล่นฟรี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 
โอ้อะไรวะ
ไม่เล่นฟรีทำไม
กลัวกลัว
เออ
กลัวอะไรมึงมึงเล็กไปสองรอบได้ซอย
เฮ้ยทำไม
ไม่กูก็บอกว่า
บิดก็หมาแค่นั้นแหละบิด
ถ้าถ้ากูไม่บิดกูกูขออีกเกมคนดูมันจะได้ไม่ขาดตอนมันจะได้ไม่ขาดตอน
พันหนึ่งพันหนึ่ง
เอ้ยกูไม่ไม่จะจะได้เขาเล่นทีเดียว
อย่าเล่นอย่างนี้
เฮ้ยตามกูอันนี้พี่
ไม่เอาไม่เอา
อะไรวะ
จะเล่นก็โอนก็
ก็บอกว่าพี่โอนอยู่แล้ว
ก็โอนมาก่อน
ไม่เดี๋ยวมึงไม่ไม่ไม่ถ้าโอนปุ๊บมันไม่เล่นเชื่อผม
สัญญาสัญญาว่าเล่น
ไม่เล่นแน่นอน
กูเล่น